อยากกินของอร่อยแต่เอาแบบทำง่ายๆ ก็ต้องไส้กรอกเยอรมัน Barbestro เลยค่ะ แค่ตั้งกระทะเปล่าๆ ไม่ต้องใช้น้ำมัน พอเริ่มร้อนหน่อยๆ ก็เอาไส้กรอกลงได้เลย วันนี้พลอยเลือกเป็นไส้กรอกเยอรมันหมูกับไก่มากินคู่กัน ได้เป็นหมูไก่ Barbestro ดูโอกะหรี่พริกไทยดำ พอกลิ้งไปกลิ้งมาบนกระทะสักแป๊บ กลิ่นหอมมาแล้วเนี่ย กลิ่นผงกะหรี่กับพริกไทยดำก็คือเข้ากันแบบมหัศจรรย์ ย่างบนกระทะง่ายๆแบบนี้ได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งสี น่ากินมาก ข้างบ้านได้กลิ่นคงหิวน่าดูเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกเยอรมัน Barbestro ดูโอหมูไก่ของวันนี้ ข้างในจุยซี่ชุ่มฉ่ำมาก เนื้อสัมผัสเด้งดึง รสชาติเป็นปักใต้แบบไทยๆเลย เป็นไส้กรอกเยอรมันที่ไม่เหมือนใครจริงๆ คือรสชาติอร่อยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มาก ไม่เค็มโดด กลมกล่อมมีความพอดิบพอดีไปหมด กินแล้วรู้สึกถึงวัตถุดิบที่มันพรีเมียมจริงๆค่ะ ส่วนตัวชอบระดับสีประมาณนี้เลย และนี่ล่ะค่ะ ความสุขของ Barbestro คือทำง่าย ทำยังไงก็อร่อย สามารถทำเป็นสไตล์ของตัวเองได้เลย บางคนอาจจะชอบสีเข้มกว่านี้ หรือบางคนอาจจะชอบกินคู่กับผักสลัดก็ได้หมดเหมือนกัน อยากกินไส้กรอกเยอรมัน Barbestro เมื่อไหร่ ก็กดสั่งออนไลน์ได้เลย